สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะวันนี้เราอยู่กับกองหลังที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษและเผลอๆดีที่สุดในโลกครับผมคนนี้แฮร์รี่ The GOAT Maguire ผม The Greatest of All Time นะครับผมตามคำเรียกร้องเลยครับ Harry Maguire กองหลังจาก manchesterunited นั่นเองทำผลงานได้แบบเรียกว่าดีสุดในลีกอังกฤษแล้วล่ะคือในพรีเมียร์ลีกนี่ไม่มีใครเกินละกองหน้าฝั่งตรงข้ามที่ว่าแบบคมๆแล้วอ่ะยังมาสู้กองหลังฝั่งผมได้หรือเปล่า Harry Maguire นะคือแบบแจ้งเกิดกับฮาวแหละคือแบบเรียกว่าไม่ได้แจ้งเกิดเรียกว่าดังขึ้นมากับฮาวนะครับแล้วก็ย้ายมาเลสเตอร์แล้วก็ทำผลงานได้แบบต่อเนื่องเลยดีต่อเนื่องเลยแบบอนาคตของทีมชาตินะครับผมแล้วก็ฟอร์มดีจนเข้าตาของ manchesterunited ซื้อมาแพงจัดๆนะครับผมเกือบร้อยล้านยูโรแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะผมเอาจริงๆนะตอนแรกๆอ่ะแม็กควายที่ซื้อมาผมว่าดีนะเป็นนักเตะที่คือคือมันอาจจะแบบเพราะว่าก่อนจะเป็นแม็กควายเนี่ยกองหลังของแมนยูคือแบบสมอลลิงฟิลโจนอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบมันรั่วใช่ป่ะคือเปลี่ยนเป็นกองหลังที่มันดูดีขึ้นมาหน่อยก็ดูดีนะแม็กควายโดยเฉพาะลูกกลางอากาศเนี่ยตอนแม็กควายเข้ามานี่ถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับผมแต่ว่าพอผ่านๆไปเนี่ยไม่รู้ว่าด้วยความกดดันหรือเปล่าหรือว่าด้วยความมั่นใจไม่รู้เพราะอะไรทำไมอยู่ดีมันหายไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาลองหน่อยละกันไหนๆก็มาเล่นแม็กควายแล้วก็จะพยายามปั้นให้แม็กควายเป็นเทพให้ได้ละกันร่างทองร่างทองแน่นอนครับผมว่า Harry Maguire เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกแล้วครับเนื่องจากการเข้ามาของพวกราฟาเอลวารานหรือว่าลิซันโดมาร์ติเนสนะก็น่าจะเป็นตัวหลักที่แมนยูเลือกใช้ก่อนถ้าไม่รับอาการบาดเจ็บอะไรคนที่เป็นสำรองเนี่ยคือถ้าให้เปรียบเทียบตอนนี้นะแม็กควายกับลินเดเลิฟเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเลือกเป็นทางวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะน่าจะดูดีกว่านะครับผมอันนี้ยังไม่นับบรรดาดาวรุ่งนะที่แบบปล่อยยืมไปพร้อมจะกลับมาแย่งชิงตำแหน่งอีกนะในอนาคตถึงฟอร์มจะไม่ดีเท่าไหร่นะของของจริงนะของแม็กควายแต่ว่าถ้าเรามาดูถึงความสามารถของแม็กควายเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ขี้ๆนะครับผมแน่นอนแหละที่เราเห็นกันคือจุดเด่นของแม็กควายผมเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศนะเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศดีมงดีนะครับผมมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วเป็นกองหลังนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ทุกคนอาจจะมองข้ามนะคือเรื่องการเล่นบอลจากเท้าผมคือการแม็กควายเนี่ยเป็นคนที่เล่นบอลจากเท้าได้ดีนะถึงจะแบบออกบอลพลาดเยอะมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วแม็กควายเป็นคนที่เป็นกองหลังที่ออกบอลได้ดีคนหนึ่งเลยนะถ้าอยู่ในช่วงแบบฟอร์มปกติอะนะมีจังหวะที่ทำสวยๆก็มีนะก็แบบจังหวะการแทงจากข้างหลังอย่างเงี้ยแต่คือนั่นแหละด้วยฟอร์มคือมันก็พลาดพลาดบ่อยนะครับผมเรื่องการฝึกซ้อมของผมเราก็เน้นไปที่แบบทั่วๆไปแล้วกันอันแรกครับผมก็เป็นเรื่องการฝึกเกี่ยวกับการป้องกันนะก็เป็น เบสิกของพวกกองหลังอยู่แล้วนะครับผม อันที่สองเนี่ยอาจจะเป็นการฝึกที่เอามาช่วยอุดปัญหาของแม็กควายนะคือเรื่องการความเร็วเรื่องความคล่องตัวแหละที่แม็กควายไม่ค่อยมีนะครับผม อันต่อไปครับผมก็เป็นการออกบอลนั่นเองครับผมเอามาช่วยในเรื่องของการออกบอลจากแนวหลังนะครับผมสามอย่างที่เราจะฝึกกันตอนนี้นะ แล้วก็อย่างที่ผมทำกับทุกครั้งนะครับผมก็ฤดูกาลแรกเราก็จะอยู่กับทีมก่อนละกันเพื่อเร่งเวลาให้มาอยู่กับความเป็นจริงนะก็อยู่กับแมนยูก่อนไม่ว่าจะอยู่ในฐานะตัวจริงตัวสำรองตัว reserve อะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าเอาให้มันเร่งเวลามาอยู่ในความเป็นจริงก่อนละกัน จบ สามสิบแปด แมตช์ในลีกครับผมฤดูกาลแรกนะแมนยูจบที่สี่นะในปัจจุบันก็เรียกว่าผลงานคล้ายๆกับของจริงเลยครับผมอย่างน้อยแมนยูได้ไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแหละแต่สเปอร์แม่งที่หนึ่งเฉยเลยอะไรวะบอลถ้วยเล็กครับบอลถ้วยอังกฤษนะ เอฟ เอ ครับครับผมเราจบที่รอบห้านะแพ้ทางอะไรเนี่ยลูตันทาวน์ เสมอในเกมแล้วก็แพ้ลูกโทษโอ้โห ตกไว้เหมือนกันนะถือว่าถือว่าผิดหวังเหมือนกันเช่นเดียวกับบอลคาราบาวครับนะจบรอบสี่โอ้โหแพ้ไบรตัน คือบอลถ้วยไม่เอาอะไรเลยว่ะแมนยูอะทางด้านบอลยุโรปก็ไม่รู้ว่าซิตี้ล่วงมาเล่นได้ยังไงแต่ว่า <laughs> มาเจอเรารอบชิงครับผมเลยทำให้แบบงานหนักเลยแพ้รอบชิงไป สามหนึ่ง นะครับผม ชวดแชมป์ไปถ้ามาดูผลงานส่วนตัวเนี่ยทางด้าน Harry Maguire ถ้าถามว่าถามผมนะถามว่าเล่นดีไหม คือมันมันพูดยากเพราะว่า ถึงบอกว่าลงห้าสิบเจ็ดเป็นเนี่ยแต่คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะลงมาในฐานะตัวสำรองครับผมลงมาในแบบตัวแก้เกมมากกว่าเอามาอุดช่วงท้ายเกมอะไรเงี้ยนะครับผมเลยแบบอาจจะวัดอะไรมากไม่ได้นะแต่ก็ทำได้หนึ่งประตูสองแอสซิสต์ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละสำหรับฤดูกาลนี้กับแมนยูครับผมสำหรับฤดูกาลหน้าครับผม Harry Maguire แน่นอนครับผมว่าของจริงเนี่ยทุกคนแบบขอร้องว่าย้ายทีมเถอะนะครับผมยกเว้น <laughs> ยกเว้นแม็กควายที่แบบผมอยากจะอยู่ต่อเพื่อตำแหน่งตัวจริงแย่งตัวจริงนะกัปตันทีมนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราจะขึ้นบัญชีย้ายแล้วกันย้ายทีมดีกว่าผมว่าแม็กควายเนี่ยไม่เหมาะกับแมนยูในตอนนี้ทั้งเรื่องความกดดันทั้งเรื่องการรีดฟอร์มการเล่นอะไรแล้วแต่ผมว่าคือการย้ายตัวเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะดีที่สุดละแล้วทีมที่เสนอเข้ามาผมและผมคิดว่าอาจจะเหมาะกับทาง Harry Maguire ก็คือวีราริวนะครับผมเรือดำน้ำนั่นเองนะครับผมก็เป็นทีมที่เขี่ยแมนยูตกรอบป่ะบอลบอลอะไรวะบอลยูโรป้าเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วแล้วนะครับผมถามว่าการเล่นในลีกสเปนเนี่ยมันจะยากกับแม็กควายไหมผมว่าไม่รู้อ่ะมันคือดาบสองคมอ่ะคือมันสไตล์ไม่เหมือนพรีเมียร์ลีกก็จริงแต่ว่ามันเป็นบรรยากาศใหม่ๆนะน่าจะมีโอกาสได้ปรับตัวอะไรมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นลองเลยดีกว่าวีราริวสีเหลือง ก็เรียกว่าดูแปลกตาแหละแม็กควายในสีเหลืองนะครับผมส่วนมากจะอยู่ฮาวว่าสีส้มอันนี้เวริวสีเหลืองใกล้เคียงสุดละ สวสีมันสว่างจัง ก็ถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับผมการเข้ามาของแม็กควายเนี่ยน่าจะเอามายืนคู่กับทางปอลตอเรสนะเรียกว่า ถามว่าเป็นคู่ที่ มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนแล้วกันคือสไตล์ของคนเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆกันครับคือเป็นกองหลังที่เน้นเกมรับแหละนะข้อเสียคือเป็นกองหลังที่ช้าทั้งคู่เลยนะครับผมปอลตอเรสก็ช้าแม็กควายก็ช้านะได้อย่างเสียอย่าง แต่อย่างน้อยน่าจะอัปเกรดคือถ้าเทียบกับบรรดากองหลังเนี่ยผมว่าแม็กควายก็ดูดีที่สุดละถ้าไม่นับทางด้านปอลตอเรสนะนะจบไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะผมฤดูกาลแรกกับทางวิลาริวนะเราจบที่ที่แปดนะครับผมเรียกว่าก็ไม่ค่อยดีนะเอาจริงๆอะผมว่าจริงๆวิลาริวเนี่ยควรจะแบบยังต่ำไปไปเล่นบอลยุโรปนะครับผมแต่ว่าได้ที่แปดต้องลุ้นว่าบรรดาบอลถ้วยเนี่ยมีใครที่ได้แชมป์หรือเปล่านะทางด้านบอลถ้วยผมโคปาเดเรก็เรียกว่าตกรอบแรกของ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 ลีกเลยแหละนะครับผมสามต่อสองแพ้รอบสามสองทีมนะครับผมแอตแลนติกบิลบาวจริงๆฤดูกาลนี้เนี่ยเราได้เล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะแต่ว่าตกรอบ group stage นะครับผมแล้วก็มาเล่น บอลยูโรป้าแทนแล้วก็แพ้เวสต์แฮมไปสองต่อสี่เรียกว่าคือไม่เอาเลยเลยดีกว่าฤดูกาลนี้ทีมทีมไม่เอาเลยเลยพร้อมแพ้ทุกทีมนะครับผมแน่นอนครับผมว่าด้วยผลงานทีมเนี่ยผลงานนักเตะก็ไม่ได้ดีนะถึงพลังจะเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าอย่างน้อยผมเราได้เห็นการพัฒนาของแม็กควายคือมีแอสซิสต์ถึงสามลูกด้วยกันครับผมหนึ่งประตูสามแอสซิสต์คือแต่ clean sheet อ่ะสอง clean sheet อ่ะสี่สิบจะห้าสิบแมตช์ clean sheet สองแมตช์อ่ะ คือต้องต้องรู้เลยว่าแบบ แม่งแย่ขนาดไหนนะครับผมฤดูกาลนี้ถึงฤดูกาลนี้ผมจะเรียกว่าเป็นฤดูกาลที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่สำหรับแม็กควายแล้วก็วีราดิวครับแต่ว่าฤดูกาลหน้าผมคิดว่าให้โอกาสอีกสักหนึ่งฤดูกาลแล้วกันว่าแม็กควายจะปรับตัวกับทีมแล้วก็การเสริมทัพของวีราริวเนี่ยจะทำได้ดีหรือเปล่านะ อย่างน้อยผมอยากให้กลับไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ก็บอลยุโรปได้สักนิดหนึ่งนะครับผมทางด้านวีลาริวนะนักเตะคนแรกผมที่วีลาริวเสริมเข้ามาก็เรียกว่าถือเป็น big deal นะบูบาก้ากามาร่าครับผมกองกลางตัวรับจาก แอสตันวิลล่าหรือเปล่าวะใช่ไหมน่าจะวิลล่านะครับผมหกสิบสามล้านสามแสนยูโรก็เรียกว่าเป็น big deal ที่เกิดขึ้นแหละดีลแรกก็ของใหญ่เลยก็น่าจะมาเสริมบรรดากองกลางของเราที่แขวนซัดไปแล้วนะครับผมบรรดาพาเรโคอะไรอย่างเงี้ยอีกดีลนึงครับผมที่เกิดขึ้นพร้อมกันกับทางบูบาก้ากามาร่าเลยครับผมคืออองตวนกรีซมานครับผมเข้ามาสู่ทีมเช่นกันนะตำแหน่งกองหน้าครับผมห้าสิบเก้าล้านแปดแสนยูโรก็เรียกว่าราคาพอๆกันเลยนะครับผมเข้ามาด้วยสัญญาสองปีก็น่าจะเข้ามาแทนตำแหน่งของทางเกราร์ดโมเรโนแหละไม่รู้ว่า ปล่อยไปหรือเปล่านะ แต่ว่านั่นแหละเป็นกองหน้าเหมือนกันนะครับผม อีกคนนึงครับผมที่เสริมเข้ามาแล้วก็เรียกว่าเป็นกองหลังเหมือนกันนะครับผมเอามาแย่ง ไม่รู้ว่าเอามาเสริมแบบแย่งเราหรือว่าเอามาเพิ่มความแข็งแกร่งครับผม เอ็ดมอนด์ทับโซบาครับผม ห้าสิบเจ็ด ล้าน คือ สาม ตัวตัว หกสิบ อะ ตีซะว่าตัว หกสิบ อะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ละ เกือบ สองร้อย ล้านครับฤดูกาลนี้สำหรับวีลาริวนะ จบไปครับผมอีกหนึ่งฤดูกาลกับทางวีลาริวนะครับผมเรียกว่าฤดูกาลนี้ผลงานดีกว่าฤดูกาลที่แล้ว แต่ว่าน่าเสียดายที่จริงๆเราฟอร์มดีอยู่นะ แต่ว่ามาตกม้าตายในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนะ ก็ทำให้แบบอดได้ไปบอลยูฟ่าเลย ได้ไปเล่นบอลยูโรป้าแทนนะอันดับห้า คือช่วงท้ายเราเรารัวๆเราแพ้รัวๆเลย ทำให้แต้มลดเลยเรียวโซยดัดแซงครับผม ฤดูกาลนี้ผมสำหรับ Harry Maguire ก็ขึ้นมาเป็นตัวจริงอย่างเต็มตัวนะ ถึงจะมีทางทัพโสบาขึ้นมา แต่ก็ยังยึดตำแหน่งตัวจริงนะครับผม หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ก็ถือว่าไม่ได้อะไรแต่ว่า clean sheet เราเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสี่ แมตช์เลยนะ จากฤดูกาลที่แล้ว clean sheet เท่าไหร่วะ สอง แมตช์ สาม แมตช์หรือว่าผมจำไม่ได้แต่แต่แบบน้อยมากนะครับผม ค่าพลังกลายเป็น เก้าสิบสอง Harry Maguire the GOAT รู้จักว่า <laughs> โคตรโคตรแบกสำหรับฤดูกาลหน้าผมผมคาดว่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของแม็กควายนะ เพราะว่าก็เรียกว่ามาชุบชีวิตตัวเองที่วีราริวแล้วก็พาวีราริวกลับมาเล่นบอลยุโรปนะ ได้ไปเล่นบอลถึงจะเล่นบอลไอ้นั่นน่ะบอลยูโรป้าก็ตาม แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวต้องดูว่าการเสริมทัพของทางวีราริวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ มาเริ่มต้นกันด้วยนักเตะคนแรกที่เสริมเข้ามาครับผมกาเบรียลเกซุสนะโหไม่น่าเชื่อว่า มาโผล่นี่เฉยเลยกองหน้านะครับผมก็ต้องเสริมแหละเพราะว่าทางด้านของเกราร์ดโมเรโนเนี่ยคือค่อนข้างจะอยู่ในช่วงขาลงแล้วอายุเยอะแล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนประมาณ เก้าสิบ ล้านยูโรถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันจากอาร์เซนอลนะครับผมกาเบรียลเกซุสอีกคนนึงครับผมที่เสริมเข้ามานะคือทางแบ็กซ้ายผมแอนดรูโรเบอร์สันครับผมจากลาเตียมเหรอลาซิโอเหรอ <laughs> จากลิเวอร์พูลนะครับผม ห้าสิบ ล้านยูโรถือว่าได้ราคาดีนะอายุ สามสิบเอ็ด ปีก็เยอะนิดนึงแต่ว่านั่นแหละโรเบอร์สันนะนะคือแบบวิ่งทั้งเกมแน่นอน สอง ตัวนะจากพรีเมียร์ลีกนะครับผมกาเบรียลเกซุสกับทางโรเบอร์สันเอาเลยครับผมมาถึงแมตช์สุดท้ายที่เราจะเล่นกันในคลิปนี้นะครับก็เป็นรอบชิงฟุตบอลยูโรปาลีกนั่นเองนะเราจะเจอกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วเราผ่านอาแจ็กซ์มาได้นะ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็อ๋ออากิเกรตครับก็รวม สองต่อสาม แล้วชนะผ่านมาได้ รอบชิงแข่งที่รามอนซานเชสพิสควนครับผมสนามของเซบีย่านะครับผมก็เรียกว่าได้เปรียบเรื่อง <laughs> เรื่องเตะในสเปนแหละสถานการณ์ในลีกครับผมเราคืนฟอร์มเลยวะ <laughs> กลับมาอยู่อันดับแปดอีกแล้วก็หนทางการไปเล่นบอลยูฟ่าก็คือแชมป์ยูโรปาลีกนั่นเองนะครับผมและคือทีมเรานี่แม่งอารมณ์แบบพรีเมียร์ลีกสาขาสองอ่ะสมตูอีวูซิสนะคู่เซนเตอร์เนี่ยเราสวมปลอกแขนกัปตันทีมผมแม็กควายคู่กับทางเอมิลิกลาปอร์ตนะทางซ้ายเป็นโรเบอร์สันครับผม ขวาเป็นกิโก้เฟเมเนีย กองกลางตัวรับเป็นอาบูบาก้า บูบาก้ากามาร่านะครับผม แล้วก็สกอปโอเซนจับคู่กับทางรูเบนลอฟตัสชีกนะ ปีกซ้ายบิโนกิเทนครับผม ปีกขวาเป็นซามูเอลซุกุเซ่ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นกราเบียลเกซุสนะ ครึ่งทีมคือนักเตะพรีเมียร์ลีกอ่ะ ส่วนอาร์เซนอลครับผมเหมือนกลับกันเลย <laughs> ครึ่งทีมจากนอกลีกนะครับผม ผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมสเดลครับผม คู่เซนเตอร์เป็นนิคลัสซูเล่กับคาลูลู แบ็กซ้ายซินเชนโก แบ็กขวาเป็นโมลีน่านะ กองกลางสามตัวรูเบนเนเวส คอนเนอร์กาลาเกอร์ แล้วก็มาเนลโลคาเตลลี่ กองหน้าสามตัว มาตินเนลลี่ บูโกโยซาก้า แล้วก็เมมฟิสเดปายนะครับผม ก็เรียกว่าน่าจะสูสีอยู่แหละ แมตช์นี้นะ มา แล้วคือได้สวมปกแข่งกันทีมอ่ะ ไหวปะวะ ครับสวย เดปายให้มาช่องนี้ของ เรียบร้อย ไม่เข้า อู้นึกว่าเข้า โลคาเตลลี่ แม็กควายหลุดตำแหน่งไปแล้วนะเมื่อกี้ โอเซนเลยครับผม ตรงกลางกามาล่า ตามช่องเกซุสหักข้อลูกนี้เป็นบิโนกิเทนหนึ่งศูนย์โอ้โหทำทำกันสวยอยู่ทำกันสวยอยู่ลูกนี้ ต้องชมนะจบสกอร์ <laughs> ปกติไอไอกิเทนนี่คือจบสกอร์ไม่ค่อยดีนะ แต่ลูกนี้ยิง ยิงนี่แบบมุมดิบเลย เจมี่บิโนกิเทนครับผม จับครั้งหนึ่งแล้วก็ปั่นเลย ไม่ได้โค้งอะไรเลย เดฟปายผ่านได้ตินเนลลี่ล็อกมา เอ้าชนกันเอง แล้ว อือหือแม็กควายอะไรเนี่ย ฮัลโหล หักข้อมาปั๊ม แล้วสู้เข้า อะไรอ่ะ แม็กควายมึงไปเกะกะเพื่อนเขาทำไมวะน้า ไม่เข้าใจเลย โคตรเทอะทะเลย <laughs> แม่งเอ้ย โอ้โห เปิดกลับมาโล่งๆครับ ยิงดีซะด้วย มาร์ตินเนลลี่ ตีเสมอทันควัน โดยเมมฟิสเดปาย มาร์ตินเนลลี่ อืม ให้สวยจัด เมมฟิส โอเค โอเค ตัดได้สวยครับ ดูบูเซ่ทำอะไรอ่ะ ดักได้ แม็กควายเอาแล้วครับผม มาเอง โอเซน มีช่องยิง เกือบจะได้แอสซิสต์ สกอปโอเซน ตัดชีกให้มา ดีต่อถึงแม็กควายครับ เปิดยกนิ่มๆ กาเบรียลเกซุส ทางขวาถึงซาก้า เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ มันโดนง่ายไปปะเนี่ย ลูกนี้แม่งเอ้ย ประกบกันไม่ดีเลย โคตรเซ็งเลย คือเทมเกมเราดีมากเลยนะ เกมเนี้ย เนี่ยประกบกันแบบ โอ้โห ห่างเหลือเกิน เรียบร้อยเลย เมมฟิสเดปาย แม็กไฟกูเติมแล้วนะ เติมเต็มที่แล้วนะ ไอชูเซ่ตรงนี้เป็นกาเบรียลเกซุสแล้วเอ้ายังไง จุดโทษอย่างนี้แฮนด์บอลใช่ไหมครับเรียบร้อยเลยครับจาน สวยจัด สวยเจ็ดจัดคารูลู มันโดนจริงๆอ่ะ จุดโทษโดยกราเบรียลเกซุสนะครับผม สองสอง ยังมีหวังอยู่ ทรงแม่งน่าแพ้มากเลยคือแบบขึงขึงเขาอ่ะ ขึงเขาแต่ยิงไม่ได้อ่ะ ตรงกลางกาเบรียลเกซุสให้ต่อถึงสกอปโอเซนสามสอง สักทีตัว เออขึงอยู่นานสกอปโอเซน เกซุสนี่เด่นเด่นมากเลยคือแบบเชื่อมเกมเยอะมากอะลงมาเชื่อมเป็นแบบยังกับเป็นยังกับเป็น playmaker เลย ซ้ายของโอเซนไม่เหลือครับผม ทำไงดีออกข้างเลยครับ ลามิเนีย หักถึงโลจิสควายมาถึงโอเซนต่อมาถึงกราเบรียลเกซุส สี่ประตูต่อสองทิ้งห่างโอ้โหทำกันดีเริ่มจากแม็กควายต้องให้เครดิตนะคือ จ่ายก่อนสวยๆเนี่ยคือแม็กควายคือแบบ เครดิตเต็มๆนะครับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย แต่แต่เติมขึ้นมาสวยนิดนึง เดี๋ยวทำทำแบบเยือกเย็นเลยดูจ่ายเป็นทอดๆโอ้โหไม่ยิงสักทีดีไม่ส่งไปนู่นใหม่ <laughs> ดีไม่ออกซ้ายใหม่ เกซุสไม่ต้องจับ ได้ลุ้นครับของเมมฟิสเดปายลูกนี้ ขยับเปลี่ยนแกนถึงบุกโยกะยิง ทะลุหมดเลยแต่ว่าอ่านดี โยกให้ซาก้า ทะลุมานิโคลัสซูเล่ยิงเข้าเลยปัดไม่ออก สี่ต่อสามก็ผมอีกสิบห้านาทีในเกมจะทันไหมเนี่ย จะยื้อทันไหมเนี่ย ตึงเลยอันนี้ตึงเลย คือถ้าปัดอุตส่าห์ปัดโดนแต่แม่งเอาไม่อยู่ เซ็งหน้าเดียวกันเลยหน้าหน้าคนเล่นกับหน้าโกเนี่ย <laughs> น่าจะรับได้ โลคาเตลลี่ให้มาถึงมาร์ติเนลลี่ยิง สี่ต่อสี่ทันทีทันใดครับผมว้าวโคตรมันเลยว่ะ อะไรวะเนี่ยมันควรจะชนะชิวๆหรือเปล่าคือเล่นเดี่ยวเขาประมาณเจ็ดสิบนาทีอ่ะ คือตั้งแต่โดนโดนลูกตั้งแต่ยิงนำก็ สี่สองคือเล่นไม่ไม่เป็นตัวเองเลย <laughs> เล่นแบบรอโดนยิงอ่ะ ผมไม่โดนเปลี่ยนไว้ยังฝืนใช้อยู่ เปิดมาเรียบร้อยครับผมห้า ว่าแล้วว่าต้องโดนว่าแล้วว่าต้องโดน ตั้งแต่เล่น Player Career มาเนี่ยมีมีกี่ครั้งที่ผมเล่นแล้วชนะรอบชิงเนี่ย <laughs> มันจะมีสักกี่ครั้งวะเนี่ยที่ชนะรอบชิง ไม่เคยชนะเลย ไม่ได้โยนนะ ผมไม่ได้เล่นโยน ผมตั้งใจเล่นมากเลยนะ แต่คือแบบทีมมันไม่เอาอะไรเลยอะดูดิ ดูดิ ดูอยู่กันสี่ห้าคนน่ะ เหลือเชื่อ เจนโก้ แม็กควายจิ้มได้ไป ผมไม่ทันละ หมด แพ้รอบชิงอย่างเงี้ย คือถ้าทีมเล่นอย่างเงี้ย คราวหน้าจะเล่นเองอะนะ ไม่เล่นเป็นแบบ ไม่เล่นเป็นคนเดียวนะ แม่งเล่นกันแบบไม่รู้เรื่องเลยอะ เพราะอารมณ์เสียเลยว่ะ เล่น คือเล่นดีมาทั้งเกมนะเว้ย เล่นมาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นาที แต่คือแบบตั้งแต่ยิงนำเขาแบบสองลูกอะ ทีมเราแม่งไม่เอาเลยเลย เล่นรอโดนอะ จบไป อานอนได้แชมป์เหมือนเดิม เราไม่เคยได้แชมป์เลยตั้งแต่เล่นเพย์แคเรียมาเนี่ย ได้ ได้สักกี่ครั้งวะ <laughs> กี่ครั้งที่ได้แชมป์อะ แทบไม่ได้เลย นะ นั่นแหละก็ จบแล้วสำหรับ Harry Maguire นะครับผม จริงๆ แม็กควายนี่เก่งนะ แต่คือแบบอาจจะย้ายมาผิดทีม ผมว่านะ ด้วยความกดดันด้วย ด้วยทำ สถานการณ์ของทีมด้วยนะ ทำให้อาจจะไม่ได้สามารถเล่นได้เต็มที่นะครับผม นั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ครับ ถึงตอนจบนะ ก็ ลากันไปด้วยช็อตดีใจของอาร์เซนอลนี่แหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม อย่างที่บอกไปว่า มาอัพช้านิดนึงนะ เพราะว่าผมเล่น จี ที เอ อยู่อะตอนนี้เล่นกำลังติด ไฟว์ เอ็ม นะครับผม <laughs> นะ ก็นั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ